คุณผู้ชมคะวันนี้น้องเนมพานุพงศ์อยู่ในพื้นที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายค่ะเห็นบอกว่าชาวบ้านหลายคนคือเขาก็ไม่คิดว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดนี้ เพราะว่าวันนี้ช่วงเช้ายังอยู่ที่แม่สาย ตอนเช้าในตัวเมืองยังไม่มีน้ำเลย
โอ้แล้วทำไมท่วมทั้งเมืองแบบนี้
ก็ประกาศอพยพแป๊บเดียวน้ำทะลักเข้ามาท่วมเลยแล้วเขาบอกว่าน้ำมาสูงขึ้นเท่าตัวภายใน4 ชั่วโมง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นพูดตามตรงเก็บของไม่ทันค่ะ วันนี้ตอนที่เราไปสำรวจพื้นที่ต่างๆเห็นบอกว่าชาวบ้านเนี่ยกำลังตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้จะนอนชั้น2ของบ้านดีหรือว่าจะออกไปอยู่ข้างนอกดีเพราะอย่างที่บอกแหละเขาก็ไม่คิดไงก็เลยไม่ทันได้เตรียมตัวจะต้องย้ายออกมาข้างนอก
คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะโอ้ที่นอน
โอ้โห
ถูกไหม ไม่มีเรือฮะมีเรือแค่ลำเดียวแล้วขนของไม่พอจริงๆต้องเอาที่นอนนะฮะคุณผู้ชมฟูกเนี่ยเอามาแล้วเอาของใส่ถุงดำแล้วก็ลอยน้ำออกมาเขาบอกว่าตอนนี้เองเขาบอกยังมีหลายหลังคาเรือนนะฮะคุณผู้ชมที่ยังไม่ตัดสินใจอพยพออกมาเนื่องจากเป็นห่วงทรัพย์สินแต่บางคนบอกอุ้ยเป็นห่วงแล้ววันนี้คุณเนมพานุพงศ์เข้าไปก็พยายามไปช่วยกันมาออกมาเพราะมันยังอยู่ในจุดที่ยังสามารถออกมาได้วันนี้ฮะอย่างชาวบ้านป่าแดงในอำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยบอกว่าตอนนี้ต้องนำทรัพย์สินมีค่ามาก่อนเพราะก็ติดตามข่าวที่แม่สายเหมือนกันแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ระดับน้ำแม่กกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ไม่สามารถเขาบอกตั้งตัวไม่ทันเลยน้ำมาไวแล้วมาแรงมากแป๊บแป๊บแป๊บขึ้นมาเกือบจะท่วมชั้นหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมจนนี้ต้องออกมาก่อนเพราะไม่กลัวเหมือนกันว่าคืนนี้เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายมากกว่าเดิม
ถ้าประมาณอกนี่ก็น่าจะช่วงเที่ยงอะค่ะ
เมื่อเที่ยงที่ผ่านมา
ใช่ใช่
เก็บข้าวของเมื่อกี้เห็นขนข้าวขนของเก็บทันบ้างไหมครับ
ใช่ ไม่ทันก็นี่ก็เริ่มเพิ่งจะได้ทยอยเก็บกันเพราะว่ามีหมาด้วยมีแมวด้วย
อืม อืม อ๋อก็หมายังติดอยู่ข้างบนอยู่ด้วย
ต้อง ยังใช่ยังเก็บไม่หมดเพราะว่าเก็บออกไปบางส่วนที่ย้ายออกไปข้างนอก
อืม กังวลไหมครับว่าสถานการณ์มันจะท่วมสูงขึ้นไปอีกอะครับ
ใช่กลัวเป็นเหมือนแม่สายที่ท่วมบนหลังคานะคะเพราะไม่เคยเจอน้ำท่วมสูงขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่อยู่
อืมที่ อืม อืม อืม
เมื่อ 2 ปีที่แล้วก็ว่าสูงมากแล้ว
อืม ครับ
อืม
อืม
ก็ตั้งรับโดยการทำของไว้ที่สูงทุกอย่างทำสูงหมด
โอ้คุณผู้ชมคะอีกท่านหนึ่งเป็นคุณยายค่ะ87แล้วคุณยายจันทราลูกหลานต้องพากันอพยพออกมาจากบ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้น้ำทะลักท่วมเมตรกว่าแล้วนะคะกลัวว่าเดี๋ยวตกกลางคืนถ้ายายตัดสินใจนอนบ้านคืนนี้ไม่รู้ถ้าน้ำขึ้นกลางดึกอีกจะอยู่กันยังไงแล้วทีนี้คุณยายก็ทุลักทุเลค่ะต้องนั่งเก้าอี้ออกมาพร้อมกับไม้เท้าเอากระมังผสมปูนลอยน้ำออกมา
ครับ
นี่
แล้วจะย้ายไปอยู่บ้านญาติก่อนชั่วคราวค่ะ
โอ้ย
บ้านคุณยายอยู่ตรงชุมชนฝั่งหมิ่นริมแม่น้ำกกอีกเหมือนกันคุณผู้ชมคะอีกจุดหนึ่งคือสะพานที่เมืองตำบลดอยหางเขาบอกตอนนี้สะพานขาดแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้วันนี้น้องจ๋ามินตราลงไปสำรวจได้ข่าวมาบอกว่าตอนแรกเนี่ยปิดสะพานก่อนเพราะว่าน้ำท่วมปีที่แล้วน้ำกัดเซาะจนสะพานเนี่ยมันชำรุดไปเพิ่งจะซ่อมได้ไม่นานปรากฏช่วงเช้ามวลน้ำไหลผ่านเข้ามาทำให้คอสะพานร้าวแล้วก็ทรุดอีกรอบล่าสุดวันนี้สะพานขาด
อุ้ย โอ้โห
ไม่รู้จะใช้รอบ2หรือว่ารอบ3ดีวันนี้ตอนที่น้องจ๋าเข้าพื้นที่ไปเห็นบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่ยาวค่ะเข้าพื้นที่พอดี
เห็นบอกว่าขับรถกระบะข้ามสะพานมาฮะเพื่อมารับข้าวกล่องจากวัดดอยอินทรีจำนวน150กล่องเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะเพื่อจะเอามาแจกให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมภายในชุมชนเพราะสะพานเนี่ยมันขาดนะฮะคุณผู้ชมแล้วดูกระแสน้ำแรงขนาดนี้เห็นบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านในชุมชนบ้านห้วยทรายขาวในพื้นที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมือง เห็นมีการบอกต้องอพยพฮะคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศาลาการประเรียนของวัด แล้วเห็นมีการบอกว่าตอนนี้เอง อยู่ที่คอสะพานข้ามแม่น้ำกกเมื่อตอน 5:30 น.ตอนนี้คอสะพานขาดหมดแล้วแล้วไม่สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะฮะ
เอา
โอ้โหแล้วจะเชื่อมต่อจะช่วยเหลือกันยังไงเนี่ยทีนี้
แล้วคืนนี้ในหมู่บ้านนี้ค่ะจะถูกตัดน้ำตัดไฟทั้งหมด่
นี
นี่ค่ะตรงนี้คือจุดที่สะพานขาดแล้ว
โอ้โหแล้วน้ำแรงมาก
คือสั่งปิดไปแล้วนะเพราะคิดว่าคงจะทานไม่ไหวแต่สุดท้ายอ่ะโดนน้ำกัดเซาะก็คืนนี้ชาวบ้านตรงนี้เห็นบอกว่าจะต้องพยายามอพยพไปอยู่ที่วัดห้วยทรายขาวคุณผู้ชมเพราะเป็นจุดที่สูงที่สุด แล้วตอนนี้ 21:26 น.ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจะอยู่จะกินกันยังไงเป็นห่วงนะคะส่งกำลังใจให้ผู้สื่อข่าวเราน้องเนมพานุพงศ์ก็อยู่ในพื้นที่เช่นเดียวกันติดตามสถานการณ์สดๆได้เลยค่ะจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเชิญค่ะคุณพานุพงศ์
ครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวอมรินทร์อีกจุดยังมาเกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ชุมชนป่าแดงในพื้นที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับต้องบอกว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตัวเมืองตอนนี้เริ่มที่จะวิกฤตแล้วนะครับโดยจุดที่ทีมข่าวมายืนรายงานสดให้คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับเป็นพื้นที่ชุมชนป่าแดงต้องบอกว่าชุมชนแห่งนี้ครับแทบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วก็ว่าได้เนื่องจากบริเวณด้านหลังของชุมชนครับติดกับริมแม่น้ำกกซึ่งตอนนี้แม่น้ำกกเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมหมดแล้วนะฮะจะเห็นนะครับว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยได้อพยพออกไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยไม่มั่นใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยตอนนี้เองในพื้นที่ของชุมชนป่าแดงเนี่ยครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยโดนตัดนะฮะโดยไฟที่เห็นเนี่ยเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่ากระแสน้ำผมจะให้คุณผู้ชมดูกระแสน้ำตอนนี้นะฮะตอนนี้กระแสน้ำเนี่ยด้านหลังของผมแบบที่บอกไปคือแม่น้ำกกแต่ถ้าเนี่ยให้เห็นว่าเนี่ยกระแสน้ำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับกระแสน้ำเนี่ยตอนนี้พัดจากด้านในออกสู่ด้านนอกกระแสน้ำค่อนข้างแรงจริงๆฮะชาวบ้านบางส่วนเนี่ยที่ยังคงอยู่ภายในบ้านนะครับก็ต้องไปอาศัยอยู่บริเวณชั้น2อย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านบนนะฮะตอนนี้ บริเวณชั้นล่างเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ชั่วคราวนะครับต้องอาศัยอยู่บนชั้น2กินข้าวอยู่บนชั้น2นะครับจะถามสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่
ตอนนี้นะคะชั้นล่างคืออยู่ไม่ได้เลยค่ะน้ำตอนนี้ มาหน้าอก
ข้างล่างอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องมาอยู่ชั้นสองแล้วก็ ไฟแล้วก็น้ำประปาก็คือ ไม่ได้
ตอนนี้ไฟกับน้ำประปาก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยิ่งช่วงกลางคืนน้ำก็จะเพิ่มความแรงมากกว่าตอนกลางวัน
ครับ กลางคืนก็น้ำจะแรงมากกว่ากลางวันคือตอนนี้กังวลเรื่องความปลอดภัยไหมฮะกังวลว่าสถานการณ์น้ำมันจะเพิ่มขึ้นอีกไหมฮะ
กังวลค่ะ
กังวลนะครับ
เพราะนี่ก็ติดตามข่าวเรื่องของที่เชียงใหม่ด้วยอะครับเพราะว่าเขาจะต้องปล่อยน้ำมา
ได้ครับ ได้ครับก็คือกังวลตอนนี้กลัวว่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็นกำลังใจให้นะครับคุณผู้ชมครับให้ดูบรรยากาศสดๆไปพร้อมกันในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายนะฮะเมื่อกี้คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพกระแสน้ำที่พัดออกมานะจะให้คุณผู้ชมดูกระแสน้ำด้านหน้าตอนนี้คือออกมาจากบริเวณพื้นที่ชุมชน ป่าแดงนะฮะจะเห็นนะฮะว่าตอนนี้กระแสน้ำต้องบอกคุณผู้ชมว่าข้างหน้าคุณผู้ชมเนี่ยคือพื้นที่ทุ่งนาซึ่งตอนนี้กระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างแรงเข้าของเครื่องใช้ของชาวบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะโซฟาก่อนที่เราจะรายงานสดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับโซฟาตัวนี้ก็เพิ่งลอยออกมาจากบริเวณพื้นที่ชุมชนด้านในมาอยู่บริเวณกลางถนนของชุมชนนะฮะการเดินก็ต้องบอกนะครับว่าต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวังนะฮะจะเห็นนะครับว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยฮะกระแสน้ำค่อนข้างแรงจริงๆโดยยังคงมีชาวบ้านหลายคนนะฮะที่ตอนนี้ต้องบอกว่าใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากที่พวกเขายังไม่นอนจนถึงเวลานี้เพราะพวกเขากังวลกับสถานการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นนะฮะเพราะตอนนี้ระดับน้ำต้องบอกว่าริมแม่น้ำกกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะจะเห็นนะว่าจุดที่เรามายืนรายงานตรงนี้จะถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับที่บริเวณหน้าชุมชนป่าแดงนะฮะชาวบ้านเองให้คุณผู้ชมดูมีการเตรียมความพร้อมและตรงนี้เมื่อวานนี้ชาวบ้านบอกกับเราว่าตรงนี้เหมือนเป็นจุดอพยพนะครับที่ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยจะมารวมตัวกันแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มไม่มั่นใจกับความปลอดภัยนะฮะให้คุณผู้ชมดูการเตรียมความพร้อมของชาวบ้านนะฮะจะเห็นนะครับว่า ข้างในเนี่ยตอนนี้มีการเตรียมที่จะยกข้าวของเครื่องใช้ออกไปบริเวณด้านนอกแล้ว ด้านบนแล้วนะครับขณะที่บริเวณด้านหลังบ้านนะฮะจะเห็นนะครับว่า ตอนนี้ครับ น้ำเนี่ยเริ่มทะลักจากท่อเนี่ยเข้ามา ท่วมอยู่ภายในพื้นที่ตัวบ้านของชาวบ้านแล้วนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะวิกฤตนะครับกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะฮะ อย่าถามความพร้อมตอนนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับพี่กับสถานการณ์ตรงนี้ครับ
ก็เตรียมความพร้อมตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยน้ำยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้น
ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันท่วมก็ไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้มันท่วมน้อยที่สุด ครับผม
ปีนี้มาแรงกว่าทุกครั้งไหมครับ
คือในรอบ30 ปีเลยครับ ท่วมเยอะมาก ไม่เคยเห็นมาเลย
ครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคได้ขอบคุณนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ก็คือเสียงของชาวบ้านในพื้นที่นะครับโดยก่อนหน้านี้เองผมก็มีการลงพื้นที่นะครับคุณผู้ชมครับไปสำรวจภายในชุมชนก็พบกับชาวบ้าน3คนนะครับที่มีการ เอาห่วงยางครับลอยคอเข้าไปในพื้นที่ชุมชนป่าแดงนะครับโดยเขาเนี่ย บอกกับเรานะครับว่าเขาเองเนี่ยต้องการไปดูบ้านนะครับเพราะเป็นห่วงทรัพย์สินเนื่องจากช่วงเย็นที่ผ่านมาระดับน้ำยังไม่เพิ่มสูงขึ้นขนาดนี้นะครับแต่พอเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ครับระดับน้ำเนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องชาวบ้านบอกกับเรานะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมปีนี้แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเนื่องจากปีนี้ถือเป็นระดับน้ำกระแสน้ำไหลเชี่ยวและระดับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
ของที่มัน
ไปเก็บของที่บ้าน
หมายความว่าบางส่วนก็เก็บไปแล้วแต่อาจจะลอยน้ำออกไงก็ไปดูบางแห่งก็ลืมหรือปิดประตูบ้าน
ครับ
เพราะกลัวมันจะลอยออกมา
อ๋อก็คือตอนนี้ก็คือเหมือนต้องเตรียมห่วงยางเตรียมไฟส่องสว่างไว้ก่อน
ครับผมครับผม
คือตอนนี้สถานการณ์ข้างในเป็นยังไงครับพี่
ข้างในก็น้ำขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นเรื่อยๆเลย
ขึ้นตั้งแต่นั่นแหละบ่ายตี 3แล้ว
ตี 3
ครับผม
ตั้งแต่กลางวันจนถึงตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ใช่เขาขึ้นเรื่อยๆเลย
กังวลไหมพี่กับสถานการณ์
กังวลมากๆเลยเป็นในรอบกี่ปีไม่รู้อะฮะ
ข้าวของเก็บทันไหมครับ
ก็เอายกขึ้นสูงอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆมันจะพ้นหรือเปล่า
อันนี้ก็เลยเหมือนจะเข้าไปดูสถานการณ์หน่อยนะพี่เนาะตอนนี้มันเนี่ยมันกระแสน้ำมันแรงมากเลยนะพี่
เอาดูอีกทีแล้วจะลอย ไอ้ทุกนี้มันแรงเพราะว่ามันน้ำออกมาจากฝั่งโน้นแต่ข้างในก็ไม่ค่อยแรงมันจะไหลไปทาง
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายยังคงวิกฤตนะครับให้เห็นนะครับว่ากระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างแรงจริงๆข้าวของเครื่องใช้ตอนนี้ของชาวบ้านที่อยู่ด้านในเนี่ยรอยกระจัดกระจายอยู่บริเวณริมถนนเกือบหมดแล้วนะครับโดยชาวบ้านเองต้องบอกนะครับว่ายังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากกระแสน้ำในแม่น้ำกกนะฮะจะเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณพานุพงศ์ค่ะชาวบ้านหนึ่งโอ้โห
โห เราดูผ่านจอตอนแรกเนี่ยถ้า
ดู เท้าน้องเนมนี่น้ำอ่ะเชี่ยวมากทั้งที่จริงๆอันนี้ไม่ใช่น้ำที่ลงจากเขานึกออกใช่ไหมคะถ้าน้ำเพิ่งลงจากเขาน้ำมันจะยิ่งเชี่ยวแต่อันเนี้ยมันเข้าตัวเมืองแล้วอ่ะ
คือแรงมาก โอ้โห
ยังไม่ลดความแรงลงเลยคุณผู้ชมคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันวันนี้มีอีกหลายท่านที่ยังคงรอความช่วยเหลืออยู่ก็เห็นบอกว่ามีบางท่านส่งข้อความมาจากกล่องข้อความของอมรินทร์ทีวีมีคอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดเดี๋ยวเราจะประสานกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นะคะถ้าหากว่าพื้นที่ไหนสามารถจะเข้าไปช่วยเหลือได้เร็วที่สุดแต่อาจจะเป็นถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะ
ก็วันนี้ทางด้านของถามแล้วถามพี่บินแล้วนะถามพี่บินไปแล้วกับพี่เอกพันธ์และพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยถามแล้วว่า
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามีคนส่งความช่วยเหลือมาเนี่ยจะยังไงเขาบอกให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่บ้านก่อนแล้วก็ save แบตเตอรี่ของตัวเองอย่าเพิ่งแจ้งอะไรตอนนี้เพราะแจ้งตอนนี้ทีมกู้ภัยเจ้าหน้าที่ต่างๆจะเข้าไปช่วยเหลือด้านในเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากเพราะยิ่งดึกกระแสน้ำยิ่งแรง
ค่ะ
แล้วบอกว่าเดี๋ยว4 ทุ่มน้ำจะขึ้นสูงเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะมวลน้ำจากแม่สายก็จะเข้าตัวเมืองแล้วมวลน้ำจากด้านบนจากประเทศพม่าก็จะเข้าตัวแม่สายเพิ่มเข้ามาอีกฮะคุณผู้ชมในช่วงค่ำคืนนี้ก็บอกให้อยู่ในที่สูงและที่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยประสานขอความช่วยเหลืออีกทีหนึ่ง
คุณผู้ชมคะความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆตอนนี้ก็กำลังระดมไปเพราะเห็นบอกว่าเฉพาะส่วนกลางเองเชียงรายอย่างเดียวน่าจะไม่เพียงพอก็จะมีทางฝั่งของร่วมกตัญญูไปคุณกันจอมพลังไปพี่บุ๋มปนัดดาก็ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตี
ครับ
3นะคะแล้วความช่วยเหลือทั้งหมดทั้งมวลเองช่วยได้หนึ่งชีวิตก็ถือว่าเป็นความเขาเรียกว่าเป็นบุญมากๆแล้วว่า
คุณการบอกว่ามากันเถอะใครที่พอจะมีกำลังแล้วที่จะลงไปช่วยเหลือได้ลงไปช่วยเถอะแค่เขารอดตายแค่หนึ่งชีวิตถือว่าเป็นบุญกุศลที่ทำแล้วสูงสุดแล้วแหละเพราะสภาพน้ำแบบนี้ครับคุณผู้ชม ขนาดเรือของกู้ภัยอ่ะยังประสบอุบัติเหตุเพราะทนแรงความของน้ำไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ
จนสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมมีภาพหนึ่ง
คุณตา
มีการแชร์คุณตาเต็นท์แดงแล้วบอกโอ้โหคุณตาอยู่บนเต็นท์แล้วบอกตอนนั้น
มีกู้ภัยมีเรืออย่างก็เจ้า
ขายหมูอยู่ แล้วก็พยายามแล้วนะขอความช่วยเหลือแล้วแต่น้ำมันมาเร็วแล้วมาสูงมากอะฮะ
ตัวนี้คนเฒ่ามาติดอยู่ เขียงหมูในการแม่งตัวเนี่ยคนหนึ่ง
ที่ยืนอยู่ตรงนี้ตอนต้นยืนบนเขียงหมูโต๊ะที่สับหมู
มีกู้ภัยมี
ขาย
อะฮะ
เรืออย่างก็เจ้า
ยืนอยู่บนนั้น
ตัวนี้คนเฒ่ามาติดอยู่
สักพักหนึ่ง น้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณตาต้องไปอยู่บนเต็นท์นะฮะ
เขียงหมูในการแม่งตัวเนี่ยคนหนึ่ง มีกู้ภัยมีเรืออย่างก็เจ้าตัวนี้คนเฒ่ามาติด มีกู้ภัยมีเรืออย่างก็เจ้าตัวนี้คนเฒ่ามาติดอยู่เขียงหมูในการแม่งคนเนี่ยคนหนึ่ง มีกู้ภัยมีเรืออย่างก็เจ้าตัวนี้คนเฒ่ามาติดอยู่เขียงหมูในการ อัปเดตตอนนี้เลยนะเจ้า น้ำจะ ท่วมจะมิด หลังคาเขียงหมูแล้วลุงยังอยู่ที่เดิมอยู่นะเจ้า ตอนนี้คนช่วยก็พยายามเข้ามาแต่ก็ยังเข้ามาถึงยากขนาดเจ้าคนน้ำอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะเจ้าคุณลุงปันหนีขึ้นมาอยู่บนโครงเล็กนี่แล้วนะเจ้า ยังบ่มีเรือมาเอาแกออกไปแต่เนอ น้ำก็ไหลเชี่ยวขนาดเลยเจ้า
โอ้ตาย
คุณฟ้าคุณผู้ชมเห็นไหมจากยืนบนเขียง
ต้องปีนขึ้นมาเรื่อยๆ
จะน้อยเจ้า
แล้วก็ยืน
เอ็นดูลุงมาขนาด 2-3 ชั่วโมงแล้วแกนั่งอยู่เนี่ยเจ้าหนาวแล้ว
ตอนนี้คอไปอยู่ตรงหลังคาเต็นท์สักพักหนึ่งคุณตาปีนเต็นท์ฮะคุณผู้ชมเพื่อมารอความช่วยเหลือเมื่อวานจนถึงกลางคืนก็ยังอยู่บนนั้นและน้ำเห็นไหมฮะจากที่อยู่บนโต๊ะรอดได้ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆและตรงนี้เกือบจะมิดเต็นท์แล้วว่าแล้วมีบางช่วงบางตอนคุณตาบอกว่าเต็นท์เริ่มไหลแล้วจนสุดท้ายแล้ววันนี้คุณกันจอมพลัง
ก็เมื่อยเลย ระวังโต๊ะนั่งดีๆ เนอช่วยแกหน่อยนะเจ้า เห็นเลย ต่อไปแล้วต่อไปแล้ว ลุงป้าพัดเตียนหน้า อยู่เจ้า
แล้วก็ทางด้านของ
สมาคมเจ็ตสกีค่ะ
คุณแชมป์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลงพื้นที่ไปแล้วก็เข้าไปช่วยภาพที่บอกขี่เจ็ตสกีฮะฝ่าน้ำหลากเนี่ยไปฮะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปช่วยคุณตาไปถึงจุดแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้จนช่วยเหลือคุณตาเอาไว้ได้ คุณตาแก้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้คุณตาแก้วบอกจริงๆแล้วนะผมคิดไว้เลยยังไงก็ตามผมคิดว่าผมคงจะไม่รอดแล้ว น่าจะมีการบอกเหมือนกันนะฮะบอกว่าชีวิตเนี้ยครั้งหนึ่งไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยตอนที่แชมป์แล้วก็ ทางด้านของคุณกันจอมพลังมาช่วยกันตอนนั้นรู้สึกดีใจมากคิดว่าตัวเองน่าจะไม่รอดแล้วในตอนต้นแต่พอเห็นเจ็ตสกีมาช่วยโอ้โหยอมรับเลยนะ เกิดมา 40-50 ปีที่อยู่ที่แม่สายไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันหนักขนาดนี้มาก่อน จนสุดท้ายเขาบอกน้ำมันเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบไม่ทันตั้งตัวจริงๆ
หนูเห็นว่ามีภาพหนึ่งที่คุณลุงเนี่ยไปนั่งอยู่บนเหมือนเป็นผ้าใบสีแดงอะค่ะ คุณลุงตอนนั้นคือน้ำมันมาแรงแล้วเหรอคะ
น้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆผมยืนที่โต๊ะที่เขาขายของนั่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว ขึ้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นจอไปก็ไปนั่งข้างบนก็น้ำก็ไม่ถึงเลย
ค่ะ
ไปถึงเดี๋ยวประมาณสัก5 โมงเย็น
สถานการณ์ตอนนี้นะเจ้า คุณลุงเปิ้นหนีขึ้นมาอยู่บนโคนเวทีแล้วนะเจ้า
ไปทาง ไหลไปเลย
คุณลุงเกาะอยู่
ยังแบบมี
ครับ
ที่ผ้าใบตรงนั้นประมาณแบบเกือบ20 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
เรือมาเอาแกออกไปกันเนอ น้ำก็ไหลเชี่ยวขนาดเลยเจ้า
ครับในใจก็นึกว่าไม่รอดหรือมั้งผมก็ขอบคุณมากเลยครับ
เชี่ยวขนาดเจ้า เอ็นดูลุงขนาด
ค่ะ
แต่ว่าแบบว่ามัน
2 ชั่วโมงแล้วแกนั่งอยู่เนี่ยเจ้าแกหนาวแล้ว
รอดตาย
นี่ฮะคุณผู้ชม
แต่แข็งแรงมากแบบอึดมากจริงๆนะคะ
ป้าระวังตกนั่งดีๆ
โอ้โหไม่คิดเลยแล้วบอกน้ำมันเนี่ยคืออีกหนึ่งเสียงของคนในพื้นที่บอก
เออเนอช่วยกันแชร์หน่อยนะเจ้า
40-50 ปี อยู่แม่สายมาไม่เคยเจออะไรที่มันวิกฤตขนาดนี้มาก่อน
อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะเจ้า คุณลุง
แล้วน้ำมาเร็วแล้วก็แรงมาก เนี่ยคุณฝ้ายลองดูสิภาพขวามือขึ้นมาเต็มจอชั้นหนึ่งแทบมิดแล้วนะฮะ แล้วดูเจ็ตสกีขับผ่านเนี่ยจะถึงสายไฟที่มันห้อยอยู่ข้างบนเสาไฟแล้วว่าแล้วบอกมันเริ่มอันตรายเขาเลยต้องตัดน้ำตัดไฟณขณะนี้ที่แม่สาย
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ